นะครับซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
นายสมศักดิ์ ขำทวีพรหม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นำส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ จัดงานประเพณี สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีป ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด และบริเวณบึงพระลานชัยร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณี สืบสานตำนานเมือง และการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป จึงได้จัดให้มีการประกวดกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติ ประกวดกระทงประทีปใหญ่ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประกวดขบวนแห่กระทงประทีป สิบสอง หัวเมือง ตามตำนานเมืองร้อยเอ็ด และขบวนจากต่างชาติร่วมด้วย เช่น เวียดนามและจีน สำหรับประเพณีลอยกระทงจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นงาน สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีป ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นปีที่ สิบห้า แล้ว โดยได้รับพระราชทานพระประทีปจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อลงลอยในบึงพระลานชัยด้วย บึงพระลานชัยเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดที่อยู่ใจกลางเมือง มีพื้นที่โดยรอบบึงพระลานชัยที่สามารถลอยกระทงได้ทุกจุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร และมีพื้นที่เป็นชานรอบบึงกว้างประมาณ สาม เมตร คิดเป็นพื้นที่ สี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตร ซึ่งในปีนี้ได้กำหนดให้ส่วนราชการ สถานศึกษาและชาวคุ้มต่างๆ จัดทำกระทงใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร จำนวนกว่า สี่สิบ กระทงเพื่อเข้าประกวดลงลอยสร้างสีสันรอบบึงพระลานชัย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเงินรางวัลอีกมากมาย แม้ว่าปีนี้มีการงดกิจกรรมรื่นเริงของศิลปินจากค่ายเพลงต่างๆ และกิจกรรมบางอย่างลง เพื่อถวายความอาลัยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก แต่ประชาชนก็เดินทางมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ยนโชค ลุนพิจิตร ทีมข่าววิทยุอสมทร้อยเอ็ดรายงาน